โจทย์ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด วัตถุวางหน้ากระจกเว้าบานหนึ่งเป็นระยะ สามสิบ เซนติเมตร ก็ให้เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้แล้วกันนะครับ กระจกเว้ามีรัศมีความโค้ง สี่สิบ เซนติเมตร ภาพที่ได้จะมีลักษณะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวาดภาพที่เกิดขึ้นกัน โดยเริ่มจากแสงเส้นที่หนึ่งนะครับ ให้เป็นแสงสีแดงเส้นนี้นะครับ ก็ให้ลากจากจุดยอดของวัตถุนะครับ ลากขนานไปกับเส้นสีดำหรือว่าเส้นแกนมุมสำคัญเส้นนี้ เมื่อลากขนานไปนะครับ แล้วไปชนกับกระจกเว้าเนี่ย แสงนะครับก็จะสะท้อนกลับมาหาจุดโฟกัส หรือว่าจุดรวมแสงจุดนี้นะครับ จุดโฟกัสนี้ระยะโจทย์ไม่ได้มานะครับ แต่ว่าจำค่อนข้างง่ายก็คือมีระยะเป็นครึ่งหนึ่งของรัศมีความโค้งนะครับหรือก็คือ สี่สิบหารสอง ก็จะได้ ยี่สิบ นะครับ ระยะตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะวาดแสงอีกเส้นหนึ่งนะครับ ให้เป็นแสงสีเขียวเส้นนี้นะครับ แสงสีเขียวนี้เราให้ลากตรงลงมาเลยนะครับ มาหาจุดกึ่งกลางของกระจกเว้านะครับ ก็จะทำให้เกิดเป็นมุมเซตาตรงนี้เกิดขึ้น หลังจากนั้นแสงนะครับก็จะสะท้อนออกไปด้วยมุมเซตาที่ตกกระทบนี่แหละนะครับ ก็จะเห็นว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีจุดตัดเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างแสงสีแดงกับแสงสีเขียว ก็เป็นจุดนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดภาพนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นภาพจริงนะครับ หัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุนะครับ เนื่องจากว่าแสงสีเขียวกับแสงสีแดงเนี่ยเป็นแสงจริงนะครับ เป็นแสงที่ออกจากวัตถุจริงๆ แล้วก็สะท้อนจากกระจกมานะครับ จริงๆ ก็จะทำให้ได้ภาพเรียกว่าภาพจริงนะครับ ก็หัวกลับนะครับ ขนาดใหญ่กว่าวัตถุ เมื่อเราไปดูที่ช้อยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีภาพจริงหัวกลับอยู่สองข้อก็คือกอไก่กับขอไข่นะครับ แต่ว่าแตกต่างกันที่ระยะของภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหาระยะของภาพนะครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็หาได้จากสูตรนี้นะครับ หนึ่งส่วน f นะครับ เท่ากับ หนึ่งส่วน s บวกด้วย หนึ่งส่วน s dash นะครับ f เนี่ยก็คือระยะโฟกัสนะครับ โจทย์ให้มาแล้วก็คือ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนยี่สิบ นะครับ ในส่วนของระยะโฟกัสเนี่ยก็จะมีได้ทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบนะครับ ถ้าเกิดว่าแสงที่ผ่านจุดโฟกัสเป็นภาพจริงนะครับ ก็จะ แสงจริงนะครับ จะเป็นค่าบวก แต่ว่าถ้าเป็นแสงเสมือนก็จะเป็นค่าลบนะครับ ข้อนี้แสงสีแดงนะครับ ตรงนี้เป็นแสงจริงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นค่าบวกนะครับ ต่อมา S ตรงนี้นะครับ เป็นระยะวัตถุนะครับ เขาให้มาเท่ากับ สามสิบ นะครับ ระยะวัตถุนี้จะเป็นจริงตลอดนะครับ ก็จะไม่มีวัตถุเสมือนนะครับ มีแต่วัตถุจริง แล้วก็บวกด้วย หนึ่งส่วน s dash ตัวนี้ก็จะเป็นระยะภาพที่เราต้องการหานะครับ เราก็ แก้สมการเลยนะครับ สมการนี้เราก็จะหาค่า s dash ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายหนึ่งส่วนสามสิบนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นค่าลบนะครับหนึ่งส่วนยี่สิบ ลบออกด้วยหนึ่งส่วนสามสิบนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วน s dash นะครับ ฝั่งนี้นะครับเราก็ต้องทำให้ตัวส่วนเนี่ยเท่ากันทั้งทั้งสองทั้งสองค่านี้นะครับ ก็ทำเป็นส่วนหกสิบแล้วกันนะครับหนึ่งส่วนยี่สิบนี่ก็คูณสามนะครับ ทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นสามส่วนหกสิบนะครับ ฝั่งขวานะครับหนึ่งส่วนสามสิบก็คูณสองทั้งสองทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้เป็นสองส่วนหกสิบนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วน s dash สามลบสองนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วนหกสิบนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วน s dash เพราะฉะนั้น s dash นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหกสิบนะครับ แล้วก็มีค่าเป็นบวกด้วย ก็ตรวจคำตอบได้นะครับ ถ้า s dash มีค่าเป็นบวกเนี่ย ก็จะเป็นภาพจริงนะครับ แต่ถ้า s dash ออกมามีค่าเป็นลบเนี่ย ก็จะเป็นภาพเสมือนนะครับ ข้อนี้ออกมาเป็นบวกก็เป็นภาพจริงนะครับ ซึ่งจากการที่เราวาดเนี่ยก็ได้ภาพจริงก็ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็จะได้เป็นข้อขอไข่นะครับ ภาพจริงหัวกลับห่างจากกระจก หกสิบ เซนติเมตรครับ